จะได้สอนผมด้วย
เรื่องตัดต่อเรื่องคลิปคุยกับเพื่อนผมได้เลย
แต่ผมไม่มีตัดต่อนะ สั่นไม่สั่นอยู่ที่เรานะ
อ่าครับผม
ถ้าพี่น้องใน YouTube พี่ว่าก็ต้องว่าเรานะเราต้องยอมรับสารภาพเราเป็นคนถือ
อ่า แต่กล้องผมมันไม่สั่นแน่นอนกล้องผมมาเทพ
โอเค มาขอกัน 10 นาทีพร้อมยัง
อ่าเอาแล้วครับ พร้อมแล้วครับกดอัดแล้วครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามากันดึกหน่อยวันนี้มีน้องมาจาก YouTube เนาะศิริราช
อ่าครับผมอยู่จรัญ35ครับ
โอ้โหนี่น้องมากัน2คนนะครับวันนี้มาจัดลูกกิ้งกันตอนเย็นมืดเลย น้องอยากลองของมา ทุกอย่างอยู่ที่ใจเรา
ครับผม
เนาะ วันนี้เล่นแนวคนแข็งเลยมา อยู่ที่ใจ
ไม่ต้องกว้างมากก็ได้ใช่ไหมพี่
ยังเล่นอยู่บ้าน
เอาที่เราถนัดการยืนเดี๋ยวขอน้องก็เซฟหนึ่งแล้วเดี๋ยวเล่นด้วยกันทุกอย่างอยู่ที่ใจมาเลย
3 ทุ่มหนึ่งนอนกลนแล้ว
ครับผม
พอดีเพื่อนมาซื้อลูกกิ้งเดี๋ยวเขากลับ
โอ้ยืนยืนเลยนะ
เล่นได้แล้วโอเค อย่างน้องเขาเล่นได้แล้วผมไม่ต้องไปแนะนำอะไรแล้วเนาะที่เหลืออยู่ที่ใจเขาอย่างเดียวทีนี้ผมจะอ่านกับน้อง
เขายังลงไม่ลึกพี่ ยังลงไม่ลึกเท่าพี่ไง
เดี๋ยวผมขายของเสร็จผมก็กลับบ้านนั่งเล่น
ไม่มีคนเก่งเนาะสักวันเราดีกว่าพี่แน่ยังหนุ่มอยู่
ที่ตกใจแม่งความดันขึ้นมา110 ตอนนั้นเลย เดือนที่ผ่านมาหมอก็ ตกใจ
แค่เดือนเดียวนะ
เดือนเดียว แต่ต้องทนความ
ไม่ไหวหยุดได้นะครับ
เหนื่อยจากการ
ลุงวิทย์
มา แล้วมานั่งขายของ
อือหือ
อือหือ
โคตรโดนอ่ะ โอ้ย
นะพี่
ยอด
โดนไหม
โดนนี่
ดูหน้าเนี่ยนี่จริงๆน้องเขาเล่นได้แต่เทคนิคมันแค่นิดเดียวเราก็คุยอย่างน้องไม่ต้องไปสอนแล้ว
4 เซต
ที่แนะนำอย่างเดียวคือใจเท่านั้นเองนะ
ได้พี่
แล้วการคุยกันเป็นไง
นับ
ถูกคอ
กันเองให้กันเอง
ครับผม
อันนี้เราคุยกันพี่น้องมาเน้น
ครับ
ที่เรานับอ่ะคือเราพักได้
ชวนกันออกกำลังกายวันนี้ก็
ออกกำลังกายแล้วรู้สึกเหมือนแบบ
สูงมันขึ้น
แล้วน้องเขาได้ทรงอยู่แล้วด้วยนะ
ตอนแรกมันก็จะยาก
ออกแล้วพอขึ้นยากมันขึ้นยาก
วันนี้มันเจอจุดใต้ตำตอคลิปที่ผมทำไปกับมีพี่พงษ์พี่นัทอ่ะ
ครับครับใช่
แล้วน้องเขารู้จักกับพี่พงษ์เขาก็เลยอยากมาลอง
เนี่ยมันขึ้นยาก
วันนี้ผมมีธุระนะเนี่ยน้องบอกกี่ทุ่มก็จะมาหาพี่ยอดโอ้โหเคอร์ฟิววันนี้
แล้วก็นับ
<laughs>
มีความสุขไหมตัวจริงเป็นไง
มีความสุขครับผมโอ้
ถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อหน่อย
แน่น แน่นตับเลย
ถอดเสื้อเลยเอ้ย
ถอดเสื้อโชว์หน่อยถอดเสื้อโชว์หน่อย
ได้
ถอดเสื้อหน่อย
ส่งได้
อาจจะแพ้พี่ยอดแต่ก็พอได้อยู่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ผมเชื่อนะถ้าเขาตั้งใจเนี่ยแล้วคุยกันเรื่องการกินเรื่องการที่เขาจะทำอะไรเนี่ย
พอลงแล้วมันง่าย แรกๆมันยาก แต่นี่พอลง
อ่าฮะ
ใหม่ๆนะต้อง
สิ้นปีเนี่ยเขาไปได้ดีกับผม
ช่วยดันหน่อยรู้จังหวะหน่อย
ถ้าจะลงสนามนี่ผม
อืม
ใหม่ๆนะ
พาลงได้เลย
มันไม่ขึ้น
เออ
นี่คือเรื่องจริงแต่ขอดูหลังก่อน
พอไม่ขึ้นแล้ว
อ่ะดูหลังดูหลังหน่อย
แต่หลังยังต้อง
พอพี่ทำได้นะ
อ่ะยกหลังหน่อยเบ่งเบ่งหลังหน่อยดิเบ่งหลังหน่อยดิ
ทำกันอีกเยอะ ถ้าตั้งใจ
โล่ง
ยกหน่อย
จริงๆอ่ะ
ขึ้นไปพับเดียวปุ๊บ
ยกดิยกแบบเมื่อกี้เบ่งดิ
ได้ครับเชื่อไม่เกินปีวันนี้เราคุยกันแบบพี่น้องสบายๆเนาะ
แขนหน่อย บิดขา
อ่าครับผม
ทำเล่นๆไปขึ้นมา
วันนี้ อีกเซตนึงไหวไหมทีนี้ลองลูกเดี่ยวจะได้บอก
ข้อมือเนี่ย เด้งผลบาน
เพื่อนๆเขาลูกเดี่ยวลูกคู่มันแตกต่างยังไงนะเอาคนใหม่เพราะไอ้ผมว่าลูกแบบไหนผมก็เล่นได้ไง
ได้พอแล้วหนักตัว ได้ เนี่ย กลับ ข้อมือ
มา
ผมยังไม่เคยลองลูกเดี่ยววันนี้จะมาลองลูกเดี่ยวหน่อย
เอามาเดี๋ยวเซต
ไม่มีแรง
ให้ดู เอามา
ทำดูก็โอเค
ลองดู คนแข่งแล้วอ่ะมันแค่นิดเดียว อยู่ที่ใจ ปึ๊บ
สี่
มา ปึ๊บ
เขาเริ่มผอม
ตอนนี้ลูกเดี่ยวไม่กล้าเอาก้นลงอีกหน่อยก้นลงอีกนิดนึง
ยังแข็งไม่พอพี่
หลังไหลน้องสวยว่ะ
ใช้ได้เลยตรงเขาได้อยู่เลย
สวย ทรงใช้ได้
มา นะครับทีนี้เดี๋ยวจะได้ถามน้องเขา เนาะว่าเป็นยังไงลูกเล็กลูกใหญ่ แต่ทุกอย่างมันอยู่ที่เราโฟกัสด้วยนะพี่พงษ์มาลองสักเซตหนึ่งไหม
อย่าดูหน้าด้วยดูหน้าเรื่อยๆกำลังฉีด
ลองได้อยู่
<laughs> พี่พงษ์เล่นกับน้องหน่อยให้เป็น กำลังใจให้น้องหน่อย
เอาว่าพี่พงษ์เอามา
เอา
สักเซตเดียวพี่
อันนี้เราวันนี้เรามาคุยแนวสนุกสนานกันมา นี่น้องทรงเขาได้เลย
มันมีวิธีอยู่ทีนะฮะ ตอนแรกๆผมก็อย่างนี้นะ
โอ้สุดยอดเลย
ก็อย่างที่พี่ยอดบอกอ่ะ
สุดยอด
ที่พี่ยอดบอกอ่ะ คือเรากดหน้าขาลงหน่อย
พูดเลยพูดเลยพี่
เออ
เรากดหน้าขาลงหน่อยเดี๋ยวนี้มันจะลงง่าย
เทคนิคหน่อยพี่เออเดี๋ยวจะได้กลับไป
นะกดหน้าขาลง
เราทิ้งหน้าขาเอาเลยวันนี้คุยกันพี่น้องเราเน้นคุยกันเนาะ
โอ้ยพี่เขาลงลึกมาก
พี่พงษ์นี่ 53แล้วนะ
ครับ
อย่างพี่พงษ์เนี่ยถามได้ไม่เอานะลูกกลิ้งเนี่ยผมลูกกลิ้งมันเป็นอุปกรณ์ที่คนเล่นกล้ามเนี่ยมองข้ามนะผมไม่ออก
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
อย่า มันมีอีกเทคนิคหนึ่งคือว่าคือกดหน้าขาลงเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราลงไปเนี่ย
มา
เราหน้าลงใช่ไหมพยายามเงยหน้า
เงยหน้านิดนึง
โคตรหนักเลยโคตรหนักเลย
ใช่
<laughs> โคตรหนักเลย
เงยหน้ามันนิดนึง
เล่นลูกกลิ้งนี่ไงหน้าหนักนะ
หนักครับพี่
หนักแต่พี่สังเกตนะถ้าก้
มันจะ balance
มนะมันจะหายใจติดขัดแต่ถ้าเงยหน้ามานิดนึง
อืม
มันจะหายใจโล่ง
เนี่ยต้องก้มก้มแบบนี้มันก็หนักแล้วนะพี่
นี่ถ้าเงยหน้าหนักจริงครับ
หนักครับ
หนัก หนักแต่หายใจโล่ง
อืมต้องลอง
เนี่ยอย่างหลายคนถามผมถึงว่าลูกเล็กลูกใหญ่อะมันโดนเหมือนกันมันได้เหมือนกัน
มันจะหายใจโล่งกว่า
เนาะแต่เวลาเรายืดสุดอะซึ่งลูกใหญ่อะ มันจะไม่ติดพื้นมันใช้การยืดตัวช่วย
ใช่ใช่พี่ใช่พี่
ใช่ไหมครับแต่ถ้าลูกเล็กอะมันจะติด
ใช่ครับ
มันจะโล่งกว่าครับ
แต่อย่าง8 นิ้วเนี่ยมันก็ไม่ติดแล้วที่ผมไม่ค่อยแนะนำ6นิ้วเพราะมันเล็กไป
ใช่พี่
พอยืดอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ย ผมสามารถยืดได้นะครับโดยที่ผมไม่ต้องไปยืดแขนตรงพอยืดแขนตรงเนี่ยมันจะเจ็บช่วงสะบัก และดีไม่ดีถ้าเก่ง คนที่ยังไม่คล่องอ่ะจะกลายเป็นการเกร็งท่อนแขนพอเกร็งท่อนแขนแล้วมันจะเจ็บ
ฉีก กล้ามเนื้อฉีก
แต่ถ้าเรางอเนี่ยเรากำหมัดร้อยทั้งร้อยคุณไม่มีการเจ็บแขนแน่ ผมเชื่อ
เล่นใหม่ๆอ่ะคือพยายามอย่าตรง
ต้องให้มันงอหน่อยใช่ไหมพี่
พยายามงอนิดนึง
อืม
พอเราแข็งพอเราเล่นแข็งแล้วแต่นี่เราจะเล่นแบบตรงก็ได้เล่นแบบยังไงก็ได้
นะครับ
แล้วก็ control ได้นะพี่นะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างเงี้ยผมยืดเนี่ยเห็นไหมผมจะจิกปลายเท้าแล้วยืดตัวแต่ถ้าเป็นล้อเล็กเนี่ยผมติดผมก็ต้องแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่เหมาะเนาะ
ขาชิดนะพอขาชิดเนี่ยมันจะสะบัด
สนุกเพื่อนๆมาเล่นกันพี่นัทอ่ะเดี๋ยวอาบน้ำใหม่
นะ ตอนนี้คือเขาเล่นทรงตัวแล้วไงมันก็เล่นง่าย
ขาชิดแม่ง
น้องมาไกล
ขาชิดแม่งยิ่งหนักเลยพี่ผม
กินนมไปเกือบลิตรไอ้ห่าขนมปัง
ไม่ได้เลยอ่ะ
มันไม่
ปอนด์หนึ่งไม่งั้นกูเล่น
มันไม่หนักแต่คือการเหวี่ยงให้มันตรงอ่ะมันจะยากมันจะแบบ
อืม มันจะเฉใช่ไหมพี่
สะบัดใช่
วันนี้เน้นคุยกันแล้วก็เล่นเราพี่น้องกันเนาะพี่น้องใน YouTube ชื่ออะไรเนี่ยคุยกันพี่ยังไม่รู้จักชื่อเลย
ชื่อลุงวิทย์ครับลุงวิทย์
ลุงวิทย์นะครับแล้วน้องอะ
ผม F ครับ F
เอฟนะครับนี่คือ
ครับผม
ไม่ยอมอ่ะวันนี้ต้องเจอกับผมอ่ะผมไปธุระบางบ่อเย็นนี้ว่าจะไม่เล่นลูกกิ้ง
<laughs> เฝ้ารอเลยเฝ้ารอเลย
มาขอด้วยกันเซตหนึ่งมา
มาครับผม
สู้ๆ มาครับออกกำลังกายด้วยกัน
ลองดูพี่นี่ผมก็เล่นลูกกลิ้งผมก็เปลี่ยนวิธีการเล่นดู
เสียดายไม่มีลูกคู่10 นิ้ว สั่งมาแล้วยังไม่ได้ของ
โอ้โห เจ๋ง
นิดนึง
เห็นไหมซึ่งล้อใหญ่มันจะไม่ติดพื้น โอ้ย
มาเลย <laughs> ต้องอย่างนี้
นี่เขาเก่งสุดตัวเลยนะ
โอ้ยยังขึ้นได้
ขึ้นเยอะเลย
สั่นเลย ขายังขึ้นได้
เพิ่งเล่นครั้งแรกเนี่ยพี่ล้อเดี่ยวเขาไม่เคยเล่น
มันจะบิดไง
หมด
<laughs> หมดหมด
นะ
สุดเลย
เป็นไงสนุกป่ะ
โอ้ยโคตรเจ๋งเลย
โคตรเจ๋ง ลูกกิ้งผมอ่ะ ผมไม่รู้นะหลายคนจะคิดกับลูกกิ้งผมยังไงแต่ต้องถามน้องเขาดู
ครับผม
เนาะ
เนี่ย
คนขายของย่อมว่าของตัวเองดีเสมอ
ขึ้นสวยแล้ว อ่ะขึ้นสวย
โอ้พี่โคตรเจ๋งเลยอ่ะ เพราะปกติผมเล่นลูกเล็กอะพี่มันเล็กไงช่วงจังหวะที่เราลงไปอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนแบบ มันก้มแล้วมันแบบมันไม่ balance นะครับ
ผมถึงบอกไงครับลูกใหญ่อะมันสนุกแล้วมันโฟกัสเนี่ย
ใช่พี่ พอมันได้ลูกนี้ปุ๊บอะความสูงมันขึ้นมามันพอดีครับ
พูดเลยพูดให้เพื่อนฟังเลย
แล้วเวลาเรายืดเนี่ยครับ เวลาเรายืดเนี่ยมันทำให้เรายืดได้สุดได้ง่ายกว่าลูกเล็ก
ใช่
แล้วเราก็จะ control ได้ง่ายด้วย
ทีนี้ หลายคนถามผมนี่ให้น้องเลยน้อง แต่น้องเขาสายแข็งแล้วหน่วยก้าน
ก็ถึงบอกไงบอกว่าตอนแรกอ่ะเล่นอย่าแขนตึง
อ่าใช่พี่
เรางอนิดนึง
ต้องงอนิด
ใช่
ครับผม
คือถ้าเราไปแต่แขนแต่ตัวเราไม่ยืดช่วงนี้เราจะไม่
ใช่
ใช่ใช่ไม่
โดนอย่างเรายืดสองทีเมื่อกี้
ครับ
เราจะรู้เลยหัวเหน่า
ใช่พี่ตอนช่วงที่เรา
แต่เตือนนิดนึงนะ อย่ายืดแบบนี้เยอะ
จะเจ็บมาก
ใช่พี่
เพราะพี่เนี่ยหมอเตือนมาแล้ว
โอ้โห
มันจะทำให้เป็นโอกาสไส้เลื่อนได้ซึ่งผมเจ็บอยู่เนี่ยช่วงนั้นนะที่ไปหาหมออ่ะ
โอ้ เราก็เอาแค่ตึงๆพอแล้วก็
เราค่อยๆฝึกอย่าไปก้าวว่าทำปุ๊บวันนี้กูต้อง10
ดึงลงมา
ที20 ทีเราขยับสักวันละ3-4วันหนึ่งถ้ายืดแบบนี้ได้30 ทีก็
โอ้
หัวเหน่าเป็นตัววีแล้ว
ครับผม
เชื่อแบบว่าวันนี้เล่นไปนะเดี๋ยวอีก2 วันนะ
รู้เรื่อง
ปวดปวด
เฮ้ยแต่เจ็บต้องทนนะเจ็บต้องทนอ้าว
เจ็บแน่นอนรับรอง
ผมมาหมดสิทธิ์ยืนเลยนะ
มาอาจจะพี่พงษ์มา
เจ็บเจ็บ
ผมเนี่ยได้แค่คุกเข่า
น้องด้วยดีกว่าน้องมาพี่ถือด้วยมา
ผมยืนไม่ได้นะ
กี่นาทีแล้วมา10 นาทีแล้วมา นี่ไงให้เพื่อน save ให้
ผมแค่คุกเข่านะยืนไม่ได้
มาเดี๋ยว
นี่จะได้เห็นหน้าน้องออมแล้วครับ
ไม่ไหวครับ
มาเล่นกับพี่พงษ์เลย
เอายืนเลยเหรอพี่ยืนไม่ไหวอ่ะ
เก่งขาเก่งขาหน่อย
คุกเข่าได้ไหมพี่คุกเข่าดีกว่า
ได้
เก่งขาเก่งขา
ใส่รองเท้าดีกว่า
วันนี้คือเป็นวันที่มีความสุขกับการทำคลิปเนาะวันนี้เรามาแนว
สวัสดีครับ
เบสิก basic
พี่น้องเรา
basic ก่อนครับนี่
basic
basic ก่อนนะครับผม
นะครับเพราะ
ยังไม่ advance
ทุกคนคือพี่น้องนะครับในช่องของผมเราไม่มีคนเก่งเรามีแต่กำลังใจให้กัน นะครับ
เลยเดี๋ยวช่วย เออ โอ้สบายอย่างนี้ไม่ต้องช่วยแล้ว
เนี่ย โอ้ยคุกเข่าได้ขนาดนี้ก็แจ๋วแล้วอย่างพี่อาคม แล้วก็พี่อะไรพี่อู๊ด พี่พัฒนาแล้วเนาะแล้วก็น้องอะไรเมื่อกี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ส่งคลิปแล้วก็มีน้องมีพี่ผู้หญิง2 คนนะครับยังแท็กผมในเฟซด้วยเลย ผมมีความสุขกับความเชื่อมั่นที่พี่ๆน้องๆให้ผม นะครับพี่อาคมก็50 ฝ่าพี่แสงเทียนพี่ดีขึ้น
สบาย
กับสรีระพี่ผมมีความสุขมาก นะครับหลายๆคนอายุเยอะๆแล้วแต่หันมาดูแลสุขภาพ เมื่อวานก็มีพี่น้องตำรวจเนาะมาหาผม มาจัดลูกกิ้งไป จะทำคลิปเมื่อวานเลยไม่ได้ทำเลย
ออกกล้องไม่เสริมเลย
มีไอ้น้องคนหนึ่งที่คุยกับพี่อยู่เมื่อกี้พี่ยอดไม่ทำคลิปผมนอนไม่หลับเลยหลับยังเดี๋ยวคืนนี้หลับได้
โอ้ได้เยอะนี่หว่า
11 นาทีแล้ว
20ไปเลย
เล่นเล่นพื้นได้เยอะกว่า
20 คลิปนี้อาจจะยาวนิดนะเพื่อเรา เน้นกันออกกำลังกายดีใจครับน้องมากันไกลนะไม่ใกล้ๆนะครับมาหาเรา น้องบอกพี่กลับกี่ทุ่ม ผมก็จะมา โดยเฉพาะเจ้าน้องอะไร
ลุงวิทย์ครับ
ลุงวิทย์นี่ เจ้าน้องออฟเคลียร์แล้วว่าเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเจอกัน เจ้า
สองลูกเริ่ม
ออฟมาบอกอีกทีว่าเพื่อนผมไม่ยอมพี่เพื่อนผมต้องเจอพี่ยอดวันนี้ให้ได้
แล้วเดี๋ยว
จริงเปล่าจริงเปล่า
จริงพี่
จริงเปล่าวันไม่ยอมต้องเจอพี่วันนี้
ใช่
โอเคคลิปนี้เราเน้นความเป็นพี่น้องนะครับเพื่อสุขภาพนะครับ ก็อย่างลูกกิ้งอ่ะ ผมก็ไม่รู้เนาะ
ดีครับดีจริงๆ เพราะว่าผมเคยซื้อลูกกลิ้งมาอย่างของซูเปอร์สปอร์ต800-900ก็จริงแต่ว่าลูกปืนเขาเนี่ย เล็กบางมากน้ำหนัก
อันนี้น้องก็เอ่ยเองนะ
น้ำหนักตัวผมอ่ะ85 โล แล้วผมลองยืนเล่นอ่ะ ลูกปืนนี่ปิ้นออกมาเลย <laughs> รับน้ำหนักไม่ไหวแต่ดูของพี่ยอดครับเนี่ย ลูกปืนจะแบบว่าโหใหญ่มาก เรื่องรับน้ำหนักไม่ต้องกลัวเลย
อันนี้ผมบอกแล้วหลายคนถามผมพี่ แต่ผมจะบอกแล้วคนไทยอ่ะ ผมไม่ต้องไปบอกหรอกน้ำหนัก200-300 กิโล อันนี้มันก็มีเนาะอย่างพี่ที่ลูกชายอ้วน ผมเต็มใจจะไปสอนเลยนะ ให้น้องแข็งแรงอีกหน่อย 160 กิโล แต่มาตรฐานคนไทยเนี่ยส่วนตัวผมว่าถ้าคุณเกิน 120 กิโล ก็ต้องพิจารณาการใช้ชีวิตแล้ว ใช่ไหมครับ อันนี้เราคุยเราคนอ้วนอย่าว่าผมว่านะเฮ้ยมึงเสือกอะไรกับกู ผมพูดให้กำลังใจนะ ก็เหมือนอย่างน้องที่
แล้วผมบอกเลยวัสดุดีมาก วัสดุทุกอย่างนี่แบบ ราคานี่ผมว่าถูกมาก เพราะว่าถ้าไปหาซื้อออนไลน์ที่ถ้าจะให้ได้วัสดุอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยว่าราคาซื้อกับพี่ยอดไม่ได้อย่างนี้แน่นอนครับถือว่าถูกมาก
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ คือแต่สิ่งผมบอกแล้วผมทำมาให้พี่น้องมีเล่นกันได้ และส่วนตัวผมต้องเล่นก่อนทุกตัว ถ้าไม่ดีไม่ขาย เอาลุงวิทย์คุยอะไรกับเพื่อนเปล่า
อ๋อ
ไอ้ทรงสวย มาเล่นบางพึ่งนี่ เดี๋ยวจะพาแข่งเลยเนี่ย
โอ้ครับผมเดี๋ยวผมต้องได้ลูกใหญ่ลูกนี้ไปเดี๋ยวผมจะต้องไปฝึกครับพี่
ไม่เราต้อง
ลองตัวเดียว
หลังสักนิดนึงเล่นหลังสักนิดนึง
เลย
ปีหน้าก็ลงสนามได้แล้ว อย่างช้า นี่คือเรื่องจริง และตอนนี้น้องกำลังคุยกับผมเรื่องอาหารเรื่องอะไร
ใช่ครับ
ถูกคอเลยน้องจะมาแนวผมใหม่ๆเลย
ตัวนี้ต้องแบบ balance ด้วย <laughs> ยาก
ตัวนี้ต้อง
ยากกว่าล้อคู่เยอะเลย
control ดีๆเลยตัวนี้
ลูกไอ้ลูกคู่
พี่นัทวานถือทีวันนี้เราแค่นี้มันนานแล้ว เดี๋ยวเขานั่งกัน
ไอ้ลูกคู่
โอเคนะคิดมา โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เราแค่นี้
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไอ้ลูกคู่ก็